กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุน400 บาทนะกับเกม a t t e c h สาวถ้ำของเรานั่นเองนะมาขออนุญาตเปลี่ยนเกมกันดีกว่านะมาไปที่ bet 5 บาทกันเลยดีกว่า เปลี่ยนเกมดีกว่าผมว่าโอ้โหมาจองรูดผมโอ้ยมาจองรูดผมหนักเกินในวันนี้อะไรไหลหรือเปล่าไหล10มาจังหวะนี้เคช่อง2ต้องมาโอ้โห เคช่อง2ไม่มานะ ช่วงนี้มาจองแบบเกลือชิบหายเลยมาขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะทุกคนนะ มาลูดสาวถ้ำกันดีกว่าเราจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหล มาใส่กันไปเรื่อยๆนะเอเฮ้ยเอเฉยมาจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นวายแล้วก็ไหลอะไรต่อเอมาอีกหรือเปล่าโอ้โหเสียดาย อุตส่าห์เปลี่ยนเป็นวายแล้วก็ไม่ไหลนะ ไม่ยอดชายโอ้โหโอ้โหหน้าเขียวไม่ใช่ อะไรม่วงไอ้ม่วงโอ้โห ไม่มีตัวเข้าเลยว่ะ มายังไงสาวถ้ำนานๆจะมาเล่นทีนะต้องขอ พึ่งบุญโอ้โหพึ่งบุญบารมีเขียว ไม่ได้เลยว่ะเฮียยังไงดี โอ้โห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 แล้วเหงาเหมือนกันนะ โอ้ยเหงาเหมือนกันนะมา ฟรีเกมแรกของเรานะกับ สาวถ้ำยังไงสาวถ้ำยังไงจังหวะนี้10เรียบร้อยแปลงเป็นหวายจังหวะนี้นาเขียวต้องเข้าแล้วแหละช่องแรกเรียบร้อยนาเขียวมา2ตัวโอ้โห เอ้ยยังไหลอยู่เดี๋ยวอะไรเค โอ้โห348เอาว่ะ เฮ้ยมา มันต้องมีนาเขียวโอ้โหนาเขียวมาผิดช่องน่าจะมาช่องแรกเอ้ยเฮ้ยนาแดงเรียบร้อยโอ้โหต่อแถวมาขนาดนี้10ช่องแรกโอ้โหไม่มีเสียดาย เฮ้ยเอาว่ะ นี่ โอ้โหมา6รอบ ยังไงโอ้โหน้าม่วงไม่เข้า เอ้ยหน้าเขียวแล้วก็อะไร อุ้ยวายไหลอะไรต่อมีไหมไม่มี เฮ้ย มา195รอบสุดท้ายยังไง ยังไงเกลือแล้วหนึ่ง เอาไม่เกลือว่ารอบนี้แต่ก็โอ้ไม่ไหลอุตส่าห์วายมา รอบนี้เกลือว่ะรอบนี้ก็โอ้รอบนี้เกลือรอบสุดท้ายยังไงขอไม่เกลือโอ้โหรอบสุดท้ายเกลือ เท่าไหร่ทั้งหมดโอ้โห700วายไม่ได้นะมา750 754ขออนุญาตปรับเบ็ดนะทุกคนนะขออนุญาตไปที่เบ็ด10 บาทดีกว่านะมา ทีแรกก็รู้เรื่องเลยจังหวะนี้ขออีกฟองเอ้ยโอ้โหจะบอกว่าขออีกฟองขออีกตัวเลยขออีกตัวหนึ่งโอ้โหเฮียติดมาจองเยอะเกินไปขออีกฟองไง โอ้โหมา อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหือโอ้โหเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยปรับเบ็ดแล้วเงียบเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว มา10มาโอ้โหไม่มีไม่ได้โอ้โหคาดหวังอะไรว่ากูเนี่ยเอช่องแรกมา โอ้โหไม่ได้อีก ยังไงพ่อหนุ่ม พ่อยอดชายยังไงยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชายมาอีกสัก3ตัวดิ โอ้โห พ่อหนุ่มพ่อยอดชายมา เฮ้ย แตก ไหลโอ้โหไม่ไหลไม่ แช่งให้แตกก็แตกนะแช่งให้ไหลไม่ไหลหน้าเขียวมาต้องเองแล้วแหละหน้าเขียวช่องแรกโอ้โห ไม่เข้าวะโอ้โหหน้าชมพู เฮ้ยมา6รอบ อย่างไงเหงาแล้วหนึ่ง เอ้ยรอบนี้ไม่เหงาจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นเจโอ้โหน่าจะเปลี่ยนเป็นเจ เปลี่ยนเป็นเจได้ไหลเลย เจหมาจังหวะนี้อะไรต่อหน้าแดงโอ้โหไม่มีคู่ หน้าแดงโอ้โห อะไรวะทำไมหน้าแดงโอ้โหรอบสุดท้ายโอ้โหไม่แตกซะด้วย โอ้โหไป10 บาทแตกน้อยจังหวะ169มา ใส่กันต่อ แตกน้อยเกินโอ้โหเนี่ยลูกเบ็ด5 บาทยังแตกเยอะกว่าอีก ไงตอนมันจะแตกก็มันก็แตกไงตอนมันไม่แตกก็ทำอาหารอะไรก็ไม่แตกไอ้ที่หายเขียวมาจังหวะนี้แล้วก็อะไรต่อเอไม่มีช่องแรกโอ้โหเสียดาย แดงไอโอ้โหไอแดง เขายากยิ่งหน้าแดงเนี่ย คือว่ากูจะตบมันให้หน้าแดงอันนี้เขาง่ายแน่นอนเนี่ยไม่เข้าสักทีเดี๋ยวมึงได้แดงอ่ะไม่หน้าแดงก็หน้าเขียวหน้ามึงไอ้ห่า โอ้โหปั่นไม่เข้าสักทีเนี่ยมึงเนี่ย โอ้โหโอ้โหมาจังหวะนี้เจมาต้องเจมาจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นวายไหลอะไรต่อไหลเจอีกรอบหนึ่งแล้วก็โอ้ยโอ้โห scatter มาแค่3เฮ้ยขาดว่ะ scatter น่าจะมาสักโอ้โห88ตัว เอ้ยโอ้โห มา เฮ้ยว่าไม่ได้เลยจังหวะนี้อะไร โอ้โหไม่ไหล ไหลอะไรอีกมีไหมเคโอ้โหเคขอเคเลยช่องแรกนะขอเคโอ้โหหน้าม่วงมาทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเวลาอยากได้เสือกไม่มา อะไรไหลอะไรไหลโอ้เป็นหวายจังหวะนี้ระเบิดตูมไป1 ที 10แล้วก็เคช่องแรกต้องมาแล้วมึง โอ้โหเจโอ้โหขอเคเจมาทำข่วยเลยโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยมา โอ้โห236 มา แล้วก็10มาจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นวายไหลอะไรหน้าเขียวหน้าทองแล้วก็ไหล โอ้โหไม่ไหลไม่มีหน้าม่วงโอ้ยไม่มีหน้าฟ้าให้ไหล โอ้โห เมื่อกี้แตกหน้าทองมาถึงได้ขนาดนี้486มาโอ้โหสวยนะ มันไม่แตกไงงั้นก็ไม่สวยหรอกงั้นเคมาเคมาจังหวะนี้กับหน้าเขียวโอ้โหอะไรต่อวะเนี่ย เฮ้ย ไหลไหมโอ้โห โอ้โหดอกเมื่อกี้ หน้าเขียวยังเอา มา สองรอบสุดท้ายยังไงสองรอบสุดท้ายยังไงจังหวะนี้10มาโอ้โห10ไม่มา มารอบสุดท้าย รอบโอ้โหรอบสุดท้ายไม่แตก โอ้โหไม่เป็นไร 1,500โอ้โหเอาอยู่นะว่าไม่ได้นะ ไม่เสร็จทุนเหลือเท่าไหร่โอ้ย2,100เฮ้ยเอาเรื่องอยู่มา มาเปลี่ยนเกมเนี่ยมันก็ดีอยู่ โอ้ถ้าลองอยู่มาจองอาจจะเสียก็ได้แต่ก็ไม่แน่หรอก เล่นไปวันพรุ่งนี้เราเล่นก็อาจเสียก็ได้ใครจะไปรู้มาแต่วันนี้กูได้ไงโอ้โหมาหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม